ดวงรายปักษ์หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษถึงราศีเมถุน ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงาน มีความเครียดแต่ก็ตั้งใจเดินหน้างานบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ขยับเขยื้อนไม่ก้าวหน้าแต่ก็มีงานบางอย่างเข้ามาทำให้กล้าตัดสินใจและยอมรับในการเริ่มต้นใหม่บางคนเครียดมากจากการเปลี่ยนงานแต่ก็ยังได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การเงิน ต้องรับผิดชอบเรื่องหนี้สินหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์บ้าน หรือที่ดินต่างๆที่ผ่อนมาตอนนี้กำลังจะจบแล้ว หรืออาจปลดหนี้แล้ว ก็ได้การเงินมีเข้ามีออกหมุนเวียนไปได้ค่อนข้างดี ความรัก คนโสดสนใจที่จะจีบจีบมองมองมัวแต่จ้องตากัน แต่ยังไม่ถึงขั้นตกลงปลงใจส่วนคนมีคู่แล้วจำเป็นต้องเดินหน้าทั้งทั้งที่มีความหวั่นไหวไม่ค่อยแน่นอน แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อทนอยู่กันไป ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน งานบางอย่างยังต้องใช้พลังงานในการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความสำเร็จให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา แต่ก็ทำด้วยความเข้าใจและเพิ่มความสุขให้กับตัวเองได้งานบางอย่างทำอยู่กับบ้านทำอยู่กับที่ใช้โซเชียลช่วยก็สามารถทำเงินได้เช่นกัน การเงิน มีเงินมาเรื่อยๆไม่ขาดสายทั้งจากโชคลาภทั้งได้จากสายงานและคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมีความโชคดีในการเงิน ความรัก คนโสดช่วงนี้ใจร้อนรักใครชอบใครเกิดอาการหึงหวงเป็นเจ้าข้าวเจ้าของทำให้เครียดเองส่วนคนมีคู่แล้วดูแลใส่ใจกันดีมาก take care ไม่ขาดสายสบายทั้งเช้าเย็นและก่อนนอน ราศีเมถุน สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงาน มีประสบการณ์และความชำนาญจึงทำให้การงานก้าวหน้าจากแนวความคิดที่เดินหน้ามีความรับผิดชอบส่งผลให้ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานมุ่งมั่นทำอย่างเต็มที่ทำให้ความเจริญก้าวหน้ารออยู่ในไม่ช้า การเงิน ผ่านการใช้จ่ายที่เกินตัวมาช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าหลวมตัวเอาเงินไปร่วมหุ้นหรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมให้ชะลอไว้ก่อนเพราะเงินจะหมุนไม่ทันอาจมีปัญหาได้ ความรัก ช่วงนี้คนโสดมีเสน่ห์แพรวๆมีคนเข้ามารักมาเอาใจใส่เป็นพิเศษส่วนคนมีคู่แล้วก็ดูแลกันดีมีการสมาคมชักชวนออกงานไปด้วยกันบ่อยๆมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันได้มีความสุขร่วมกัน